คนเขียนคำร้องรอบนี้ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นคนรู้กฎหมายต้องมีคนรู้ธรรมนูนและเขียนนะ,ะคำร้องสอดคล้องกับคำพิพากษาของสาหมูลนั่นหมายความว่าการร้องไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือร้องไปยังอายการสูดุดร้องผู้ตัดก,การแผ่นดินโดยตรงเนี่ยไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเลยส่งเรื่องให้สาร,รมนูนได้ทันทีนะ,ะเพื่อทําการยุบพักการเมืองทุกพักการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์กมกิลวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์คกับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพักการเมืองทุกพักการเมืองตอนนี้ปรากฏว่าทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ใกล้สู่ความจริงเข้ามาทุกทีในกระบวนการครอบงำพักการเมืองปาไคร โโอ้หปาผมจะบอกให้เราแลัวประกันบอบอบอใที่เนียแหละทางนน้นมองไม่เห็นหนดอยากไปเทเวนอะ,อะถัวบปา้งท้องอนอาต่อ เป็นไฟไหมแบบไม่งช่แบบเหมือนที่อาบัติมาคุณชมนี่สินี่ก็ถือว่าเป็นเหตุไหมใครเห็นไหมถ้าถานนานอยู่นั่งตีเลมีรถน้ำแต่รถน้ำอยู่ข้างหน้าตอนนี้ท่านนายกกับฝ่ายงบประมาณแล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจกําลังคุยกันถึงแนวทางคือความจําเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องมีแน่นอนและต้องทําอย่างเร็วช้าไม่ได้เพราะเศรษฐกิจมันไหลลง เปยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ดึงขึ้นมายากเท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยก็ทนายกก็กําลังวางแผนกันอยู่พอหลังจากที่ทํางานได้แล้วคงสั่งการเลยค่ะบก็จะมาสั่งการ<ำ>เลยคุณ<ำ>มองท <ำ S 2> อง่านคิดว่าต้องทําต่อไหมคะหรือคืออย <ใน S 2> ่างนี้คําว่าดิจิทัลบรดที่ม,มีมีอยู่สเรื่องในนั้นหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสําคัญและต้องทําอันที่สองก็คือเรื่องของ การให้ประชาชนได้มีอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้า mm hmm. เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทาันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องต้องทำต่อไปแต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้อันที่3ก็คือว่าอนาคตดิจิ t a ลวอลเล็เมื่อวางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับ,ก,บกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจผ่าน Digital w o ลเลตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิคที่จะต้องมีต่อไปอันที่3อันที่2กับ3เนี่ยรอได้อันที่1รอไม่ได้นะครับแต่รูปแบบอาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้แต่ต้องแต่้องถูกกฎหมายแลวไม่ให้ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไป ครอบงำค่ะตรงนี้ตะชี้แจ่ไม่มีครอบงำหรอกครับครอบครอบครองครอบครอบครองไม่ใช่ก็เป็นลูกสาวผมอ่ะกังวลเรื่องคนจะไปร้องไหมคะด้านกังวลเรื่องคนจะไปร้องไหมคะร้องเรียนนี่สบายสบายอยากก็ร้องร้องให้ดังปรากฏว่ามีบุคคลเนื้อนามสามรายนะครับได้ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งยุบพักร่วมรัฐบาล ต่อสารธรรมนูญ์เพราะประปะชุมจัดตั้งรัฐบาลที่จันสองลาเมื่อ14สิงหาคมพุทธศักราช2567เท่ากับยินยอมให้ทักษิณเป็นบุคคลครอบงำทางการเมืองนั่นคือคดีที่หนึ่งอันนี้สำคัญมากยุบทุกพรรคการเมืองรูที่ร่วมรัฐบาลนะครับสองร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งถอดถอนอุ้งอิงต่อสารธรรมนูญ์เพราะขาดจริยธรรมอย่างรุนแรงนะครับกรณีทุจริตเข้าเรียนจุรา 3ร้องกะกะตยื่นถอดถอนองค์อิงต่อสาลรัฐธรรมนูญเพราะขาดจริยธรรมอย่างร้อยแรงถือหุ้นสนามกอล์ฟอาวพัยนะครับแล้วก็มีเรื่องของนะวันที่19สิงหาคมที่ผ่านมาฮะบุคคลนิรนามนะฮะก็ร้องเพิ่มเติมอีก2เรื่องคือ1ให้กะกะตสั่งให้กรรมการบริหารและพักเพื่อไทย นะครับพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเพราะยินยอมให้ทักษิณครอบงำนะครับสองร้องกะกะตให้ถอดถอนองอิงต่อสารธรรมนูลเพราะเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพักอีกต่างหากนะและกรรมการบริหารพักที่ยอมให้เศรษฐาทวีศินป์นำชื่อของพิชิตชื่นบานทูลกล้าวขึ้นเป็นนายกมนตรีนะครับล้อคำพิพากษาของสารธรรมนูลถือว่าเป็นการขาดจริยธรรมร้อยแรงนะครับ อีกเรื่องนึงนะเมื่อวันที่28สิงหาคม2 5 1 7นะครับกตกตก็มีการร้องกตอโดยนะครับเรืองไกลว่าตรวจสอบอุ้งอิงลาออกจากกรรมการบริหารบริษัท21บริษัทในเครือชินวัตตั้งแต่15สิงหาคมจริงหรือไม่เพราะเพราะว่ามีการจดทะเบียนแจ้งการลาออกต่อกรมพัฒนาธุรกิจ19สิงหาคม2 5 1 7นหะครับหลังจากได้รับโปรดเก้าในวันที่18 สิงหาคมนะครับหากลาออกหลัง18สิงหาคมเป็นนายมตรีจะสิ้นสุดหรือไม่เพราะรัฐมนูญมาตรา18 7ห้ามนักธรีถือหุ้นส่วนหรือหุ้นนะฮะหรือลูกจ้างของหุ้นหรือหุ้นส่วนของบริษัทนะฮะนั่นกะ็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นคำร้องต่อไปวันที่25สิงหาคม2 5 6 7รเรืองไกลก็ร้องไม่ให้ตรวจสอบนะครับว่า20กรกฎาคมอิงกับครอบครัว ไปกินข้าวร้องเพลงที่โรงแรมแลนโซชานวิวเขาใหญ่นะใครจ่ายเงินให้หากมีได้จ่ายเองเข้าขายฝ่าฝืนพรบปปชปี2561นะครับมาตรา128นะวักหนึ่งที่ห้ามเจ้าพนักงานของรัฐรับสินบนหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจ คำนวณเป็นเงินได้หรือไม่เพราะอิงเป็นรองประธานนะครับยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์รองประธานพัฒนาระบบสาธารสุขและประธานพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ถือเป็นเจ้าที่ของรัฐตามพรบปปชพุทธศักราช2561มาตรา4นะนั่นก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มีทั้งหมดนะฮะที่อุงอิงโดนทั้งหมดเนี่ย9เรื่อง เก้าเรื่องร้อนๆอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับพยายามที่จะเข้าทําการถูกล่าให้เร็วที่สุดภายในวันที่4แล้วก็คงจะปวดก้าแล้วก็ถไวายสัตว์ก็คงราวๆใกล้ๆวันที่15นะครับกันยายนนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพักเพื่อไทยครอบงาทางการเมืองการยุบพักการเมืองนะครับเฉพาะ2เรื่องนี้นะฮะ การยุบพักการเมืองทุกพักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นชาติไทยซึ่งจูจ่ๆชาติไทยกรองหัวหน้าพักพอเห็นไปบ้านทักษิณที่จันสองล่าปุ๊บก็ถือโอกาสลาออกอย่างกระทันหันยุบนะฮะซึ่งในนี้ก็ไม่รวมเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคประชาธนะิปัตย์นะประชาธิปัตย์ไม่ได้ไปที่นั่นไม่ได้เข้าข่ายครอบงำพรรคการเมือง นะครับปับิปตอาจจะรอดในประเด็นนี้นะครับแต่พักหลักๆสี่ห้าพักนะฮะเป็นพักของฝ่ายขวาเนี่ยอย่างรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คงไม่รอดครับคุณธีรพันธ์ไปเองขิงไปเองนะครับตอนนี้รายชื่อต่างๆก็มีหมดอ่ะนะครับธรรมนัฐก็มีการเอาคนของตนเองคนใกล้ชิดของตนเอง3คนเป็นดัฐนตรีชั่วาการทั้งนั้นเลยกระทรวงเกษตรและสา,ากรณกรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นเข้ามาแทนตําแหน่ง ที่ตัวเองว่างอยู่แต่ธรรมนัตไม่มีชื่อเป็นรัฐรมรนตรีนะครับแล้วก็คนของพลังประชารัฐทั้งหมดรปรากฏว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาลประเด็นทั้งหมดเนี่ยหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะเกมนี้มันเร็วนะเร็วมากนะทำไมเกมเร็วอุ้งอิงนะครับรับบัมราชองคการโปรดเกล้าเปน็นนายกรัฐมนตรีวันที่18กี่วันเองปรากฏว่ามีคดีหนักหนัก ไปจอที่อุงอิงแล้วโดยเฉพาะการยุบพักการเมืองทุกพักโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐาทวีสินที่มีคําพิพากษาพาดพิงมาถึงอุงอิงเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนจริยธรรมโดยสุจริตนะครับให้พิชิตชื่นบานเป็นรนัฐมนตรีให้เศรษฐาทวีสินถูกพิพากษาว่าไม่สุจริตนะครับก็เลยส่งผลทําให้งานนี้อุงอิงหนาว คนเขียนคำร้องรอบนี้ไม่ใช่ธรรมดาต้องเป็นคนรู้กฎหมายต้องมีคนรู้าธรรมนูนและเขียนนะ,ะคาร้องสอดคล้องกับคาพิพากษาของสา์มูลน,นั่นหมายคว่าการร้องไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือร้องไปยังอายการสูงสุดร้องผู้ตัดการแผ่นดินโดยตรงเนี่ยไม่ต้องพิจารณาอะไรมากเลยส่งเรื่องให้สาร,รมนูนได้ทันทีนะ,ะเพื่อทําการยุบพักการเมืองทุกพักการเมืองแล้วก็ยุบพักเพื่อไทย นะครับที่สําคัญองุ่งอิงรอดอยากนะฮะงานนี้นอกจากจะมีเรื่องเจตธรรมคุณสมบัติพ้นไปแล้วนะครับเรื่องของการตัดสิทธ์ทางการเมืองจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิการดารงตําแหน่งทางการเมืองอย่างน้อยไม่เกิน10ปีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์สิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใดหากคำตอบเธอคือไทย และหมายถึงชาติเดียวกันคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพันย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจะเกิดภาคไหนเราก็คือไทยด้วยกันมีหลักให้เรายืดมัน่นและนั่นก็คือแข่นแพน ให้่อ,อนน้อมแต่ไม่อ่อนแหงอยได้แต่อย่าโยามแพ้ให้แก่อายุทธธี่ทำลกูกหลานเคยสามสีบนพื้นไตรรงนั่นคือความหมายต,ตรงตรงยังคงเป็นเสาหลักทำให้ไทยเป็นไทย,ยาให้ไทยมาขอทำเสร ามให้ความเหลือ่อมล้ำย่พอมของคนเนือจากใจจากใจที่ค่า เหลือมลังย่อมก่อกำเนิดจากใจจากใจที่กล้าเป็นศัตรูขอรับฉัน่นจงจำให้เธ<ห>ออุปการน,นั่นคือมานแห่งอินไทยศรัทธาความดีรักษามาคีกันไว้ก้าวให้นัง